สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AssMax ผ่านทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม MountAndBlade Warband ภาค Gekokujo Daimyo Edition นะครับ ใน part ที่ 2 ตอนนี้เราก็ได้รวบรวมกำลังพลทหารจนถึง 20 คน โอ้โห มันดูเหมือนน้อยนะ แต่จริงๆมันเยอะนะครับ 20 คนเนี่ย ลุยกันเลย แล้วผมก็ได้ปืนมาด้วยนะครับ เมื่อวาน เอ้ย part ที่แล้วนะฮะ ได้ปืนมาหนึ่งกระบอกพร้อมลุย นี่ สุดจัดนะฮะไปรบกับทหารไอ้พวกซามูไรระดับสูงมานะครับ ได้มาหนึ่งกระบอก ตอนนี้รู้สึกว่าพวกชาวบ้านเนี่ยก็อัปเกรดนะครับ เป็นคนชำนาญหอก ก็ดีขึ้นครับ คือผมไม่อยากให้มันมีชาวบ้านเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องทำใจใช้ไปก่อน เนื่องจากว่ามันไม่มีอ่ะ มันก็เลยต้องทำใจใช้ไปก่อน <laughs> ต้องรอชาวบ้านพวกนี้อัปเกรดครับ โอ้โห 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 โอ้ล่วงไปหนึ่งครับผม นะ จัดไป ชิวๆ อยู่กันเยอะขนาดนี้บอกเลยว่าต้องล่วงแน่นอนอยู่แล้ว โหนัวเนียครับนัวเนีย นัวเนีย เนียนัว เอาเลย ผมสงสารชาวบ้านมากเลยไปตีเขา <laughs> ชนะว่ะ <laughs> สวยงามพลทหารทุกคนทำได้ดี ผมควรเอาของไปขายแน่เนี่ยรู้สึกว่าของมันเยอะเกิน อันดับแรกเนี่ยต้องผมว่าน่าจะต้องหาแม่ทัพสักคนหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเดินทางไปที่คาเกกาวะละกันนะครับ ที่ตระกูลอิมากาวะ เอาละเผื่อว่าจะได้พบกับแม่ทัพสักคนนะ มีแม่ทัพสักคนก็น่าจะดีกว่าครับ ดีกว่า อุ้ย โยชิโอะแม่ทัพโยชิโอะแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยมาอยู่กับเราไหมมาเถอะนะจัดไป ตอนนี้เราได้แม่ทัพโยชิโอะมานะครับ ต้องบอกเลยว่าแม่ทัพโยชิโอะเนี่ย ก็ status น่าจะสูงอ่ะ เดี๋ยวขอดูกันแล้วกัน โอ้เวล4นะครับ ทักษะการใช้ดาบสองมือนี่สุดยอดเลย การยิงธนูนี่ก็สูง ถ้าทักษะการใช้ดาบสองมือเยอะอย่างนั้น จะเอาดาบมือเดียวไปใช้ทำไมเล่า เอาหมวกนี่ไป เอาชุดนี่ไป แล้วก็ นี่ โอ้โห จัดแต่งตัวใหม่ครับ เท่ขึ้นเยอะ เอาธนูไปใช้ด้วย นี่ โอ้มันใส่ธนูขั้น3ได้ด้วยวะเนี่ย อย่างนี้ต้องซื้อลูกธนูให้ใช้ซะแล้วสิ มีลูกธนูสักลูกไหมมีนี่ไง โอเค เอาลูกธนูมานะครับ แล้วก็ม้า เอมขี่ม้าขั้นไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าลูกน้องผมขี่ ผมลืมดูอะโยชิโอะขี่ม้าระดับไหนหรือ โอ้โห ระดับ3ป่ะเนี่ย เฮ้ย อ๋อระดับ2โอเคขี่ม้าระดับ2นะครับ งั้นก็ ซื้อม้ามาสักตัวหนึ่ง เอาตัวไหนดี อุ้ยมีม้าขาหักด้วย ม้าขาหักราคาเท่าไหร่150 บาทผมซื้อมาสักตัวแล้วกัน ม้าขาหักเนี่ยเราสามารถซื้อมารักษาได้ นะ150 บาทเดี๋ยวซื้อมาไว้รักษาแล้วก็ พอมันหายเจ็บแล้วเราก็มาใช้นะครับ ผมซื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวให้พร้อมลูกธนูเลยแล้วกันนะโยชิโอ เอาลูกธนูไปแล้วก็เอาม้าไป นี่ม้าสีขาว ไอ้ยาเนี่ยเป็นแบบระดับแม่ทัพมันต้องอย่างนี้นะกองทัพเรานี่แบบว่า เราดูโดดเด่นมากนะ สำหรับ <laughs> เพราะว่ากองทัพเราไม่มีแต่ชาวบ้านนะ ก็เราก็เลยดูโดดเด่นนะครับ ไอ้พวกที่อยู่กับเรานี่มีแต่ชาวบ้านทั้งนั้น ผมจะลาดตระเวนแถวนี้ก่อน ทำไมมันไม่มีทหารยามไอ้ปกติมันจะมีทหารยามนะ ผมจำได้ เฮ้ยทำไมมันวิ่งหนีผมเนี่ย แสดงว่ากองทัพเราเริ่มน่าเกรงขามขึ้นมา นิดหน่อยแล้วเนี่ย ผมเห็นมันวิ่งหนีโอ้โหถ้ามันวิ่งหนีอย่างนี้เราก็วิ่งใส่เลยครับ ผมโอ้ยมันกลัวเราแล้วครับตอนนี้นะฮะชื่อเสียงเราโด่งดังในเขตนี้ <laughs> อุ้ยอุ้ย ตายซะเถอะ ไอ้พวกทหารหนีทัพโอ้โหเป็นไงครับกองทัพผมโอ้โห สุดยอดมันต้องอย่างนี้ ฉันว่าเราไปกัน2 คนก็พอแล้วนะโยชิโอะไม่ต้องให้ชาวบ้านมายุ่งเรื่องแบบนี้หรอก อุ้ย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 เล็งปืนโป้งล่วงไป1 ตัวครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแทงม้าผมอะ ไม่ได้นะแบบนี้ มันชักจะมากเกินไป คุมอยู่ไหมเนี่ย เอาละดี เหมือนลูกน้องโดนลุมอยู่เลยอะ ต้องช่วยแล้วเนี่ย อย่าโอ้ตายทหารตายไปหนึ่ง แบบตายแบบตายจริงอะ ตายจริงไม่บาดเจ็บ ไม่นะ อย่าตายกันง่ายๆอย่างนี้สิ กระสุนปืนหมดครับกระสุนปืนหมด โอ้โหแจ่มไปเลย ได้แต่ของแบบ ของไม่มีค่านะครับของพวกนี้นะ โอเค โอ้นี่มัน ปราสาทอีดะ อาณาเขตของตระกูลทาเกดะมันก็กว้างอยู่นี่หว่า เอาจริงๆตอนแรกผมก็นึกว่ามันนิดเดียวนะโอ้มันกว้างกว้างอยู่เหมือนกันโอเคงั้นก็ดีตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่มีใครกล้าหือกับเราแล้วนะครับ น้อยอ่ะที่จะกล้าหือกับเรานะ โอ้ ผมต้องช่วยตระกูลทาเกดะนะครับเพราะว่าผมใช้ทหารทาเกดะเราจะเปิดศึกกับทาเกดะไม่ได้นะเพราะเราใช้ทหารของเขาเนี่ยเราต้องช่วยเขานะ เอาละตอนนี้ผมรวบรวมกำลังคนได้40คน42คนโอ้โหแจ่มเลย นี่คือพลธนูทาเกดะนะครับ ไม่มีพลปืนนะพวกที่ปั้นมาจากชาวบ้านเนี่ยจะไม่มีพลปืนจะมีแต่แบบ มีแต่ธนูทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องแบบเป็นทหารในวังมันถึงจะสามารถที่จะ อุ้ยอุ้ย ตอนนี้เป็นศึกระหว่างตระกูลทาเกดะแล้วก็ตระกูล อุเอซุงินะครับ ผมดูๆแล้วก็เหมือนว่าตระกูลทาเกดะจะชนะนะเนี่ย ต้องรอดูกันต่อไปครับ นอนพักเลยผมนอนพักเลยโอ้โหชนะจริงด้วย โอ้ยผมว่าเราต้องมีส่วนร่วมในศึกครั้งนี้แล้วว่ะจริงๆนะ ผมต้องมีส่วนร่วมแล้วว่ะ เราต้องช่วยตระกูลทาเกดะนะครับ ชื่อว่าไดจินยามาโตะ เราต้องช่วยไดจินยามาโตะ อ่ะลุยเลยครับผม เฮ้ยอย่างห้าวอ่ะเราเข้าร่วมสงครามใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้เนื่องจากว่าเราแบบ ก็ดูชุดเราเนี่ยชุดเราเหมือนกับแม่ทัพเลยนะ โอ้โห อย่างเท่ครับชุดเราเหมือนชุดแม่ทัพเลยนะครับ บอกตรงๆมันสุดจัด เอาปืนมากันผมจะยิงให้ล่วงหนึ่งตัวก่อนแล้วผมค่อยสู้นะ จริงๆก็อยากจะยิงไอ้พวกเก่งๆนะพวกแบบ นี่เข้าหัวมันเก่งครับไอ้ตัวนั้นน่ะดูหมวกที่ใส่สังเกตง่ายๆนะใครที่ใส่หมวกเหมือนผมนี่ก็คือเป็นระดับแม่ทัพแน่นอน ระดับฮัตตาโมโตะครับ <laughs> เอาสิเอาสิ เฮ้ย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  เข้ามาเลยเข้ามานั่นแหละเข้ามาเลย เข้ามาเลยนั่นแหละเข้ามาเลยเฮ้ยผมฟันมันไม่เข้าอ่ะ เพื่อนมันอีกตัวหนึ่งโดนผมยิงทีเดียวตายไอ้ตัวนี้แบบฟันเข้ายากมาก เฮ้ยชาวบ้านอย่าไปทำอย่างนั้นสิ ชาวบ้านใจเย็น เหลือตัวเดียวแล้วมั้ง เหลือตัวเดียวแล้วครับ โอ้โหชนะ โอ้โห ไม่ต้องเกรงใจ เรามาช่วยเพื่อหวังผลประโยชน์ เราจะเอาทหารไงเล่า <laughs> เราจะได้ทหารนะครับจากการช่วยรบในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆมันเป็นทหารในเมืองซึ่งเอามาใช้ประโยชน์ได้ครับ โอ้ว้าว ไหนดูสิ นั่น ปล่อยไปไม่ได้นั่นน่ะ เฮ้ยปล่อยไปได้ไงเนี่ยโห น่าเสียดาย น่าเสียดายมากเลยนะครับปล่อยไปแล้วอ่ะ โอเค ตอนนี้ผมมีกองกำลังถึง50คนแล้วนะครับ บอกเลยว่าเป็นกองกำลังที่ใหญ่ใหญ่มากๆใหญ่จริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยทหารคุณภาพนะเห็นไหม ทหารผมแบบคุณภาพขึ้นนะฮะแถมผมยังได้ไอ้ตัวนี้มาด้วยนะมันเป็นทหารแบบระดับฮาตาโมโตะนะฮะ ซึ่งผมอะไปช่วยชีวิตมันมานะมันโดนจับเป็นเฉลยแล้วเมื่อกี้ศึกเมื่อกี้เรานำทัพไปอย่างกล้าหาญ แล้วก็ได้มา <laughs> สุดยอดเลย ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเอามาเลย เอามันเลย สวย ไม่ว่าใครถ้าโดนปืนยิงเข้าหัวเนี่ยต้องตาย มันไม่มีตัวไหนที่จะป้องกันปืนยิงเข้าหัวได้นะครับแม้ว่าจะเป็นระดับหัวหน้าก็ตามต้องบอกเลยว่ายุคนี้ปืนเนี่ยโหดมาก นะใครที่โดนปืนยิงเข้าหัวเนี่ย ถ้าแบบไม่ตายเนี่ยคือ ก็คงจะเป็นหมวกเหล็กแล้วแหละนะ <laughs> ซึ่งยุคนี้มันยังไม่มีหมวกเหล็กนะ <laughs> มันเป็นหมวกแบบมันเป็นหมวกอะไรวะ ผมไม่แน่ใจนะที่เขาใส่กันตอนนี้ หมวกที่อาจจะทำมาจากไม้เลยว่ะ เป็นหมวกหนังหมวกไม้อะไรเงี้ยหมวกหนังนี่ก็ฟันไม่เข้านะฟันเข้ายากนะถ้าเป็นหมวกหนังอะนะครับ แต่ว่าดาบ Samurai อะนะมันคมมากนะดาบ Samurai เนี่ยสามารถผ่าคนขาดครึ่งได้ กระดูกยังผ่าขาดครึ่งนะหมวกหนังก็จะเหลืออะไร เอาละ ศัตรูเหลือเพียง 3-4 ตัว เราต้องรีบจบโดยเร็วครับตอนนี้ผมมีพลม้าอยู่3ตัวนะครับ <laughs> 3ตัว พลม้า3ตัวเป็นไงสุดยอดนะ อ๋ออุ้ยเหลือ2ตัวเนี่ย เฮ้ยทุกคนรอนี่ เดี๋ยวลุยเองขอลุยคนเดียวเลยแล้วกันนะมันเหลือกันแค่2ตัวแค่นี้ ผมน่าจะเก็บกวาดให้เรียบร้อยเมื่อกี้ผมไม่น่าปล่อยเลย เอาละครับ ต้องแบบว่าเอาปืนยิงตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวก็ฟันเอาแล้วกันนะ ตามแผน นี่เป็นแผนการที่พูดไว้แล้วก็ต้องทำให้ได้ อุ้ยยิงไม่โดนโอ้เวท เมื่อกี้รีบยิงไปหน่อยนะครับ ยิงไม่โดน เรียบร้อย ก็เป็นการฝึกการใช้ดาบด้วยนะ เป็นการฝึกการใช้ดาบอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอ้โห ผมว่าคงจะไม่มีใครกล้ากับเราแล้วแหละ นะ เราควรที่จะสู้กับพวกระดับสูงสักที แต่ว่ามันมีกันเยอะเกินไปหรือเปล่า มันมีกันประมาณ เป็นร้อยร้อย200อย่างเงี้ย ยากนะ ตระกูลอุเอซุงินะครับตอนนี้ ผมยังไม่ทำอะไรผีผามนะเพราะผมรู้ว่าตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้ ถึงจะทำอะไรไปก็อาจจะ จากดีจะกลายเป็นแย่ โอเค ผมไม่เจอพวกลาดตระเวนเลย ผมจะสามารถหาของได้จากพวกลาดตระเวนนะพวกทหารลาดตระเวน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วครับผมทหารลาดตระเวนครับลุยมันเลยครับผม มันมี54คนนะครับไอ้พวกทหารลาดตระเวนเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบสุดๆเลย ต้องจัดเลยครับนี่ ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ โอ้โหลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวนะ <coughs> ผมว่าผมต้องจัดแถวให้ดีนะศึกนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นศึกที่ชนะได้ง่ายเพราะว่า มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกับพวกกบฏมันไม่เหมือนกับพวกโจรนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับบอกเลยว่าสุดจริง ล่วงไปดิ เตรียมพร้อมทุกคนเตรียมพร้อม อุ้ยไม่ตายว่ะ โหดเกิน ศึกนี้พวกเราตายกันเยอะแน่เลยศึกนี้ ผมว่านะ ผมจะพยายาม ฆ่ามันให้ได้เยอะที่สุด ผมจะไม่ยุ่งกับพวกหอกแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปยุ่งกับพวกแบบ ใช้ดาบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวแล้วต้องลงมาแล้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้นี่ฟันแรงมากต้องฆ่ามันก่อน อย่าให้ทหารเราตายอย่าให้ทหารเราตาย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันหนีไปแล้ว อุ้ยโอ้โหกระบองฟาดมาได้ จุกเลยฮะช็อตนี้ กระบองเหล็กโอ้ยตีล้มเลยว่ะ เฮ้ยมันโหดเกินมันโหดเกิน อย่าแพ้นะเว้ย เฮ้ย you will recover from this blow complete อ๋อไม่เจ็บนะไม่เจ็บ แบบไม่มีอะไรบาดเจ็บนะร่างกายเราคือถ้าเราตายเนี่ยเราจะเสียค่าสถานะนะแต่เมื่อกี้ไม่เสียนะครับไม่เสียอะไรเลย ก็ถือว่าดีครับ เมื่อกี้โดนค้อนเฟี้ยงมาโอ้โหอย่างแรงอะแรงมาก เหมือนว่ามันจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันกำลังหนีมันหนีพวกเรานะ มันกำลังวิ่งหนีมันเหลือแค่ตัวเดียวอะ โอ้มันบาดเจ็บมากเลยนะครับเนี่ยมันบาดเจ็บจนแบบว่าไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ มันหนีไปแล้ว โอ้โห มันหนีไปแล้วนะครับ ได้อะไรมาบ้างเนี่ยโห วินี่สุดยอดเลยโหหมวกดำ เดี๋ยวผม ขอหยิบทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยม้าอะไรเนี่ย ม้าความเร็ว40บ้าน่ะสุดยอด อุ้ยนี่ขนาดขาหักนะความเร็ว40ในขณะที่ขาหักเลยเนี่ย สุดยอดเลยครับถ้ามันฟื้นตัวเนี่ยโอ้โหนี่ผมจะใช้ม้าตัวนี้ไปก่อนม้าตัวนี้ตอนแรกบาดเจ็บผมซื้อมา100 กว่าตอนนี้ผมรักษาจนมันหายแล้วความเร็วมาที่40ไอ้ม้าความเร็ว40เนี่ยพอรักษาหายแล้วมันจะเป็น50ไม่ก็45อะไรเงี้ย มันน่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับไม่มากก็น้อยนะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้แจ่มเลยแบบนี้มันแจ่มเลย นั่นมันอะไรกันน่ะกองทัพตระกูลอุเอซุงิอย่างนั้นเหรอ ผมต้องขายของพวกนี้ขายไปก่อน หมวกที่มีพลังป้องกันเยอะขนาดนี้เราควรเก็บไว้นะครับ เผื่อว่าเราได้ลูกน้องมาเราจะได้เอาให้ลูกน้องเราใช้ ไหนไปดูโรงเตรียมสิ มีแม่ทัพ คนอื่นหรือเปล่า ไม่มีเลย ผมเจอกับ พวกตระกูล อุเอซุงินะครับผมเอาไงดีผมจะเปิดศึกเลยไหม ผมว่าถ้าผมเปิดศึกเนี่ยมันก็ได้อยู่แต่ว่าผมไม่พร้อม ตอนนี้ผมเจ็บ มือปืนรับจ้างโยจิมโบะมือปืนรับจ้างแล้วกัน เราจะอัปเกรดเป็นมือปืนรับเอ้ยเอาเป็นทหารม้าแล้วกันนี่ทหารม้ามาแล้ว เอาละครับทหารม้าผมตายไปคนหนึ่งใช่ไหมก่อนหน้านี้ผมว่าน่าจะใช่ น่าจะตายไปคนหนึ่งนะครับ บ้าเอ้ย ทหารม้าตายไปคนหนึ่งโอ้ไม่นะเอ้ยยังไม่ตาย บาดเจ็บเฉยๆโอ้โหโอเคครับแค่บาดเจ็บนะครับยังไม่ตาย เอาละ นอนพักผ่อนซะหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะแม่ทัพคนใหม่เข้ากองทัพมาหรือยังยังนะยังไม่มี เดี๋ยวเราไปดูที่คาสึกะยามะ ผมอยากจะเจอกับไอไดจินโชโดะอยู่นะ เพราะว่าถ้าผมฆ่ามันได้ผมจะได้เฉลยมาเพียบเลย ผมจะให้สองคนนี้มันตีกันทำไมไม่ตีกันสักทีตีกันเลย ให้ตายสิวะ เรียบร้อยครับเอาตายเอาโหถ้าลุมกันขนาดนี้ผมคงไม่ช่วยครับ ผมคงทำอะไรไม่ได้ <laughs> ผมหนีก่อนแล้วกันนะ <laughs> เพ่นละครับไม่อยู่แล้ว เพ่นแล้ว ตอนนี้ผมรวบรวมกองกำลังนะครับ ต้อง save กองกำลังไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะ อัพทักษะการรอดชีวิตของทหารผมรู้สึกว่าทหารผมตายมากเกินไปมันไม่ไหว มันตายเยอะเกินนะครับจริงๆมันไม่ควรจะตายเยอะขนาดนี้นะ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้อัพทักษะการ รักษาบาดแผลนี่แหละมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 1,900 ก็เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหตระกูลทาเคดะเริ่มเผาหมู่บ้านแล้วครับ ผมจะเดินทางไปที่ตระกูลทาเคดะนะครับเพื่อเอาพวก ซามูไรแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พวกซามูไรไอเนี่ย จิซามูไรอะครับเป็นซามูไรที่อยู่ในเมืองนะครับเอามาปั้นได้เอามาปั้นเป็นระดับสูงได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเราก็ต้องการเรื่องกำลังคนอยู่นะ เราก็เลยต้องจ้างพวกชาวบ้านด้วย ชาวบ้านเนี่ยจ้างตัวละ10 บาทนะครับแต่ว่าทหารในเมืองเนี่ยจ้างตัวละ300นี่นะฮะ ตัวละ300นะครับ4ตัว 1,500 5ตัว 1,800นะครับ3ตัว900ตัวหนึ่งอ่ะ300มันแพงมากสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะครับ เราจะหาวิธีอื่นให้มันได้มาแล้วกัน เราเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพนะในช่วงแรก อุ้ยผมโดนลอบโจมตี ให้ตายเถอะอะไรกันเนี่ยไอ้พวกโจร กล้าดียังไงฮะ นี่ โอ้โหช่างกล้านะไอ้พวกโจรพวกนี้ เรียบร้อย ผมจะเข้ามาจ้างทหารจากหมู่บ้านนะครับมันดันมาสกัดผมไว้ สกัดดาวรุ่งนะไอ้พวกนี้ เอาละครับตอนนี้กองกำลังทหารผมก็ใกล้จะ300คนแล้วนะครับเฮ้ย300คนพูดมาได้ไงครับนี้ใกล้จะ60คนแล้วนะครับ ผมสามารถคุมทหารได้ถึง63คนแต่ผมว่า60คนนี้ก็น่าจะพอแล้ว ผมจะออกเดินทางเพื่อไปโจมตีกับพวก ก่อนหน้านี้ เฮ้ยโอ้โหนี่ไงม้าหายแล้วครับความเร็ว50นะครับ ตอนนี้ผมมีม้าระดับสูงสุดแล้ว ผมอยากจะได้ดาบ2มือสักเล่มเนี่ยอย่างเช่นเล่มเนี้ยเดี๋ยวผมไปหาเอาแล้วกัน เพราะว่าไอ้ลูกน้องผมอีกคนนึงเนี่ยมันถนัดดาบ2มือถ้าเกิดว่าผมให้มันใช้ดาบ2มือมันจะเก่งมากนะครับ อะไรวะเฮ้ยชิโนบิขั้นสูงเอ้า บ้าเอ้ยอยู่ดีๆมาเจอกันได้ไงเนี่ย มันอยู่ไหน ชิโนบิเหรอ มากับพวกชาวบ้านเนี่ยนะ ฆ่าชิโนบิก่อนแล้วกัน อุ้ยไม่ตายว่ะ แน่จริงก็เข้ามาสิ เข้ามาเลย ไม่เข้ามาเหรอ ไม่เข้ามางั้นรออยู่ตรงนั้นแหละถ้าไม่เข้ามา <laughs> จะไม่เข้ามาจริงๆใช่ไหมได้ ได้อุ้ยยิงไม่โดน บ้าจริง ตายซะเถอะ ชิโนบิ โป๊ะเขาให้ โป๊ะเขาให้ <laughs> แหม ตอนนี้กองกำลังผมก็เต็มที่แล้วนะ62คนนะครับต้องเรียกว่า full option โอ้โห full option นะครับ โอเค ผมพร้อมที่จะทำศึกใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมเลือกก่อนว่าผมจะเอาตรงไหนดีนะ ศึกใหญ่ก็ต้องเป็น เฮ้ย เราไปยึดเกาะซาโดะกันก่อนไหมเพราะว่าถ้าเรายึดเกาะซาโดะได้เนี่ยเราก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรผลผลิตเราจะได้ผลผลิตแล้วก็จะได้ทหารมาด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะเดินทางไปยึดเกาะซาโดะกันนะครับ ซื้ออาหารก่อนอาหารหมด เฮ้ยเอาอะไรดีข้าวกล้องแล้วกันข้าวกล้อง ข้าวกล้องกินแต่ข้าวกล้องนะ ซื้อปลามาด้วยตัวหนึ่ง เราต้องแบบดูแลลูกน้องให้ดีครับ ผมว่าเราควรอัพไอ้นี่ด้วยนะไอ้ช่องเก็บของเนี่ย อัพไป1แต้มแล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาตีซาโดะนะครับเป็นเกาะที่มีแต่โจรถ้าเรายึดป้อมนี้ได้โจรทุกตัวจะอยู่ภายใต้อานัตของเรา แล้วเราจะแบบชิงเสบียงกองทัพชิงแบบชิงสินค้าได้ มันจะส่งสินค้าให้เราทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็จะแบบว่าคล้ายๆการเก็บส่วยแล้วก็จะมีตังค์ใช้ โดยที่ไม่ต้องเผาหมู่บ้านนะครับ เอาละครับสำหรับ part นี้ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ต้องลาไปแล้วซิลเกจุกู้ bye bye ครับผมเดี๋ยวพบกันในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าแล้วกันนะ วันนี้จัดไปอีกสัก part แล้วกัน